สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หก ทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยกับครูปูนะคะ วันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนงานจากครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ภาระงานชิ้นที่หนึ่งแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบสี่ถึงเก้าสิบห้า ทำกันเรียบร้อยหรือยังเอ่ย ส่วนภาระงานชิ้นที่สองให้อ่านเรื่องผาแต้มสู่อียิปต์ได้ไปอ่านกันมาไหมคะ เนื้อเรื่องสนุกนะคะ หวังว่าทุกคนจะอ่านแล้วเพราะว่าวันนี้จะต้องตอบคำถามจากเรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาให้พร้อม รวมทั้งหนังสือภาษาพาทีและหนังสือแบบฝึกหัด เอามาไว้ใกล้ๆเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีหยุดวิดีโอแล้วไปเตรียมก่อน แต่ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ก็เริ่มได้เลยค่ะสัญลักษณ์นี้มาอีกแล้วแสดงว่านักเรียนต้องจดนะคะ เพราะฉะนั้นหน้านี้ให้นักเรียนจดคำถาม เขียนหัวข้อเลยค่ะว่าทบทวนชวนคิดและเขียนนะคะ เป็นคำถามจากเรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์มีอยู่ด้วยกันห้าข้อ คำถามสั้นๆตอบสั้นๆไม่ยากค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติผาแต้มอยู่จังหวัดใด จดคำถามลงในสมุดจดให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ ตอบเลยค่ะ ถ้ายังไม่มั่นใจหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้ ข้อที่สอง คนยุคก่อนประวัติศาสตร์บันทึกวิถีชีวิตความเป็นอยู่ออกมาในรูปแบบใด ใช้อะไร บันทึกยังไง ตอบได้เลย ถ้าใครอ่านมาแล้วนะคะ ก็จะต้องตอบได้แน่นอนส่วนข้อที่สาม ประเทศไทยมีอักษรไทยใช้เป็นครั้งแรกในสมัยใดอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมจากสังคมประวัติศาสตร์ก็ได้ แต่ถ้าใครอ่านในเรื่องนี้ก็จะตอบได้แน่นอนนะคะ จดให้เรียบร้อย ตอบคำถามให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวเราไปอีกสองข้อที่เหลือนะคะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ค่ะ จดเลยค่ะ สิ่งมหัศจรรย์ที่คล้ายคลึงกันระหว่างผาแต้มกับอียิปต์คืออะไรใครเคยไปเที่ยวผาแต้มไหมเอ่ย สมัยก่อนที่เราจะต้องหยุดอยู่บ้านกันนานๆอย่างนี้ได้เคยไปเที่ยวที่ผาแต้มไหมคะ น่าจะต้องมีคนเคยไป อยู่จังหวัดอะไรนะ เมื่อกี้เป็นคำถามในข้อที่หนึ่งใช่ไหมเอ่ย ข้อที่ห้า จงบอกข้อคิดจากเรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์ คิดข้อคิดเลยว่าข้อคิดคืออะไร หวังว่าคำตอบของทุกคนจะไม่เหมือนกันเปียบเลยนะคะคำตอบใครก็คำตอบคนนั้นนะคะ ตอบให้ครบทั้งห้าข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเรื่องต่อไปกันได้เลยค่ะ พร้อมนะคะ จากเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เมื่อวานเราเรียนกันเรื่องการอ่านออกเสียง และบอกความหมายของบทร้อยแก้วร้อยกรอง ใช่ไหมคะ วันเมื่อวานเป็นร้อยแก้ว วันนี้ก็จะเป็นร้อยกรองนั่นเอง ค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะ บทร้อยกรองคืออะไร เป็นคำตอบที่ทุกคนต้องตอบได้แน่นอน เรียนกันมาแล้วนะคะ ก็คือถ้อยคำที่เรียบเรียงให้เป็นระเบียบตามข้อกำหนดของคำประพันธ์แต่ละประเภทนั่นเอง ซึ่งนักเรียนจะเรียนรู้พร้อมกับครูนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนไปหยิบเปิดแบบฝึกหัดนะคะ หน้า เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ค่ะ เปิดขึ้นมาเลยจะเป็นเรื่องการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองเป็นทำนองเสนาะนะคะ เตรียมให้พร้อมถ้าใครยังไม่มียังไม่ได้เปิดเปิดให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะเรียนกันต่อนะคะ อ่า การเตรียมตัวการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะ เราก็จะต้องมีหลักก็คือ หนึ่ง ศึกษาคำศัพท์ทั้งเสียงอ่านและก็ความหมาย เพราะว่าถ้าเรารู้ความหมายเราก็จะอ่านได้เข้าใจได้มากขึ้น ข้อที่สอง ศึกษารูปแบบของบทร้อยกรองและก็จังหวะในการอ่าน เพราะว่าร้อยกรองแต่ละประเภทก็จะมีจังหวะที่การอ่านจะแตกต่างกันออกไป ใช่ไหมคะ และข้อที่สาม ศึกษาเนื้อความของบทร้อยกรองนั่นเองค่ะ ส่วนหลักการอ่านออกเสียงก็คล้ายๆกับการอ่านออกเสียงร้อยแก้วนะคะ ก็คือออกเสียงให้ชัดเจนถูกต้องตามอักขระวิธี เว้นวรรคให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์และท่วงทำนองของบทร้อยกรองแต่ละประเภทนะคะ แล้วถ้าเป็นการอ่านทำนองเสนาะต้องรู้จักการทอดเสียงหรือว่าเอื้อนเสียง การเอื้อนเสียงคือการขับร้องให้มันเสียงมันเลื่อนไหลกลมกลืนกันไปนั่นเองนะคะ ข้อที่สาม ออกออกเสียงน้ำเสียงชัดเจนไพเราะน่าฟังไม่เบาหรือดังเกินไปนะคะ และข้อสี่ค่ะ เน้นเสียงแสดงอารมณ์ให้เป็นไปตามเนื้อความของบทร้อยกรอง เช่น อารมณ์รัก อารมณ์ร่าเริง อารมณ์เศร้า อารมณ์โกรธ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ ต่อไป ตัวอย่างบทร้อยกรองนะคะ หน้า เก้าสิบเจ็ด กับยานี สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ หลักการอ่าน วรรคหน้า ห้า วรรคหลัง หก แบ่ง วรรคหน้า ห้า ก็อ่าน สอง กับ สาม วรรคหลัง หก ก็อ่าน สาม กับ สาม กลอนสุภาพหรือเรียกอีกอย่างว่ากลอนแปด กลอนเสภานะคะ ก็คือเป็นกลอนที่แต่งเป็นเรื่องยาวๆ ไว้ขับเสภา เช่น ขุนช้างขุนแผน ซึ่งในเทอมนี้เราจะเรียนเรื่องขุนช้างขุนแผนด้วยค่ะ กลอนบทละครนะคะ ก็จะมีคำในแต่ละวรรคตั้งแต่ หกถึงเก้า คำเลย จังหวะการอ่านก็จะแบ่งตามนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็โคลงสี่สุภาพค่ะ โคลงสี่สุภาพ เคยเห็นในไหนเอ่ย โคลงโลกนิตินั่นเอง จำได้เนาะตอนป ห้า เราเรียนกันมาแล้ว ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของบทร้อยกรองแต่ละประเภท ต่อไปนักเรียนจะต้องฝึกฝนทักษะเตรียมหยิบปากกาขึ้นมาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันไปเลยนะคะ หน้า เก้าสิบแปด ค่ะ เริ่มที่ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดูในหนังสือแบบฝึกหัดของตัวเองเลยนะคะ ไม่ต้องจดใส่สมุด ทำลงในแบบฝึกหัดเลย ข้อที่หนึ่ง เห็นข้อความในหนังสือกับบนจอนะคะ อันเดียวกันก็คือเป็น อันนี้คือเทศนาโวหารนะคะ เป็นเพลงยาวถวายโอวาทที่แต่งโดยสุนทรภู่ การเขียนแบ่งวรรค อันนี้คือเขาให้แบ่งวรรคทำเครื่องหมายนะคะ วิธีการยกตัวอย่างคุยตัวอย่างให้ดู อันความคิด ขีดต่อไปอยู่ตรงไหน วิทยา แล้วก็เหมือนอาวุธจะเป็นการแบ่งวรรคกว้าง เราก็จะใช้สองขีด อ่า ลองทำด้วยตัวเองก่อนดีไหม ลองหยุดวิดีโอก็ได้นะคะ หรือถ้าทำต่อไปพร้อมๆกันก็ลองดูค่ะ ประเสริฐสุดซ่อนใส่เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครคึกฮัก จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย จับให้มั่นคั้นหมายให้วายวอด ช่วยให้รอดรักให้ชิดพิษสมัย ตัดให้ขาดปรารถนาหาสิ่งใด เพียรจนได้ดังประสงค์ที่ตรงดี เป็นคำประพันธ์ประเภทอะไรคะนักเรียน ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบก็คือกลอนแปด จังหวะการอ่านจำได้ไหมกลอนแปดอ่านยังไงได้บ้าง สาม สอง สาม กับ สาม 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 ถ้าวรรคนั้นมีเก้าคำค่ะ ทันไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ หน้า เก้าสิบเก้า ถ้าใครอยากทำล่วงหน้า ทำก่อนหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วลองขีดด้วยตัวเองก่อน แล้วมาเช็คกับคุณครูก็ได้ ต่อไปค่ะ บทต่อไปเป็นบรรยายโวหารนะคะ มาจากรามเกียรติ์ตอนศึกไมราบ ซึ่งก็จะเป็นวรรณคดีที่นักเรียนใช้เรียนในป หก นี้เช่นเดียวกัน เริ่มนะคะ อันแรกก็เว้นแล้วค่ะ บัดนั้น อะไรต่อ มัจฉานุกุมารชาญสมร ฟังความถามถึงนามกร พงพันมารดรและบิดา จึงว่าวานรตัวนี้ ฤทธีองอาจแกล้วกล้า หักด่านผ่านทางลงมาถึงมหานคราบาดาล รูปกายก็คล้ายกับกู สองหูพันนารายฉายฉาน หรือจะเป็นกุณฑลสุรการ เหมือนมารดาสั่งความไว้ อันนี้จะเป็นแบ่งเท่าๆกัน คำประพันธ์อันนี้เป็นประเภทอะไร เป็น กลอนบทละครนะคะ จังหวะการอ่านมีหลายแบบมากเลย นะคะ ต่อไป ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นสาธกโวหาร ลองทำด้วยตัวเองก่อนก็ได้ หยุดวิดีโอก่อนแป๊บหนึ่ง ถ้าใครทำแล้วลองเฉลยดูนะคะ ดวงเอ๋ยดวงตะวันหนึ่งเท่านั้นเยี่ยมฟ้าหน้าพิสง ทำหน้าที่ไม่ลำเอียงแสนเที่ยงตรง เด่นดำรงเป็นหลักจักรวาล แยกทิวาราตรีให้มีอยู่ อีกฤดูวนเวียนเปลี่ยนผันผ่าน ยุติธรรมสุจริตนิจการ ใครนึกคร้านดูตะวันเร่งมันเอ่ย มีคำว่าเอ๋ยเอ๋ยจำได้ไหมเป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนดอกสร้อย จังหวะการอ่านก็คือสองกับสามส่วนวรรคต่อไปเราก็จะใช้สาม สอง สามแล้วก็ สาม สาม สามนั่นเอง เรียบร้อยไหมคะ ต่อไปนะคะเป็นภาระงานค่ะชิ้นที่สาม ให้นักเรียนโจทย์นะคะลงในสมุดค่ะ กันลืมนะคะ ภาระงานเป็นชิ้นที่สามเพราะว่าเมื่อวานชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่สองเนาะคราวนี้ก็จะเป็นชิ้นที่สามคือให้นักเรียนฝึกท่องจำอาขยานนะคะในหนังสือชุดกิจกรรมการเรียนรู้ในหน้าสองร้อยหกสิบสี่ลองเปิดดูนะคะสองร้อยหกสิบสี่ เป็นอาขยานบทหลักในชั้นป หก ค่ะเดี๋ยวเราจะเรียนเนื้อหาในเรื่องของขุนช้างขุนแผนเพราะฉะนั้นท่องให้ได้แต่เนิ่นๆก็จะดี นะคะให้ท่องจำหน้าสองร้อยหกสิบสี่อาจจะจำไม่ได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้ไม่เป็นไร ให้ฝึกท่องนะคะทบทวนอยู่เสมอแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือให้ทำแบบฝึกหัดต่อที่หน้าสองร้อยหกสิบห้า สองร้อยหกสิบหกแล้วก็สองร้อยหกสิบเจ็ดเป็นเรื่องต่อเนื่องกันเป็นเรื่องที่เรียนเคยเรียนแล้วนะคะทั้งโครงโลกนิตเอ่ย อ่าน ได้ทำได้แน่นอนนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานที่ครูมอบหมายให้นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ